โอ้ ฝนตกซะงั้น สวัสดีในวันที่สายฝนโปรยปลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นฝนแรกของปีเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ถึงฤดูฝนจริงๆนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลฝนตกชะดอกมะม่วงนะครับ อ่า คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกมะม่วงนะครับ ออกดอกแล้วก็เขาจะมีฝนมาแบบนี้ทุกปีนะครับ แบบนี้เลยตลอดเลยนะครับ เป็นฤดูกาลของเขาแหละ คือมันตกตั้งแต่เมื่อเช้านี้รอบหนึ่งแล้วนะครับ ตกแรงเลยแหละ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เวลากำลังจะสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ผมเข้ามาแขวนเปลนอนอยู่ในสวนนะครับ ใต้ร่มไม้ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็เริ่มตกมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ผมก็ดู เอ่อ ดูอะไรล่ะ ดาวเทียมแล้ว โอ้โห ทั้งลมนะครับ ทั้งก้อนเมฆนะครับ มุ่งหน้ามาทางด้านผมเลย ผมว่าเดี๋ยวผมถ่ายคลิปนี้ประมาณสักสิบนาทีก็คงต้องเก็บสัมภาระนะครับ เก็บสัมภาระออกจากจุดนี้ก่อน เพราะว่าฝน ฝนจะตก เดี๋ยวจะ มันน่าจะแรงเหมือนแบบตอนเช้าเลยแหละ เมื่อเช้านี้ก็โหแรงเหมือนกันนะครับ ก็เปียกในระดับหนึ่งนะครับ ดินชุ่มชื่นเลยแหละ ถือว่ามันตกนานเหมือนกันนะครับ เมื่อเช้านี้ตกแบบเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้แรงมากแบบฤดูฝน แต่ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็แรงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแรง ก็ถือว่าทำให้หญ้าต่างๆ อาจจะชุ่มชื่นขึ้นมาหน่อย เขียวขึ้นชอุ่มขึ้นมาหน่อยเนาะ แตกยอดแตกอะไรได้นะครับ แล้วก็ต้นไม้ต่างๆ อย่างพวกต้นพยุงเนี่ย หรือต้นมะค่านะครับ ที่เขาผลัดใบนี่ร่วงหล่นลงหมดแล้วเนี่ย เมื่อได้กลิ่นฝนมาอย่างนี้ มีความชื้นมาแบบนี้นะครับ ดินชุ่มชื่นแบบนี้ มันก็จะผลิยอดอ่อนแทงใบอ่อนนะครับ ต้นไม้บางชนิด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านอกจาก เอ่อ ต้นไม้จะได้แตกยอดอ่อนแล้วเนี่ย ตัวใบไม้ที่ร่วงหล่นพวกนี้นะครับ พอได้ถูกความชื้นไปแบบเนี้ย รับรองนะครับ จะเริ่มย่อยสลายนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีพวกลาคงลาขาวพวกจุลินทรีย์นะครับ ทำงานได้ มีความชื้นหน่อยเนาะ เกิดความชื้นจากอยู่ผิวดินนะครับ ถ้าอีก สองสาม วันแดดออกเนี่ย ความชื้นจากดินก็จะระเหยขึ้นมา ระเหยขึ้นมาก็จะมาโดนใบไม้พวกนี้แหละ กักเก็บความชื้นไว้แล้วก็จะเกิดเชื้อรา เกิดจุลินทรีย์นะครับ ย่อยสลายใบไม้พวกนี้นะครับ กลายไปเป็นธาตุอาหารให้สำหรับต้นไม้พวกนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ยมาเรื่อยๆแล้วฝน <laughs> โซนนี้ยังเขียวชอุ่มดีนะครับ ก็ต้นไม้ก็ผลัดใบเป็นบางชนิดนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นพวกพยุงนั่นแหละที่ใบร่วงหล่นนะครับ ผมดูแล้วโอ้โหมันตกกระจายไปทั่วนะแถวขอนแก่นก็ตกวันนี้หนองบัวลำพูก็ตกนะครับอุดรธานีก็ตก ตกไปยันโคราชนะบางบางพื้นที่นะครับผมดูในดาวเทียมนะครับ ส่วนโซนที่ผมอยู่เนี่ยก็ยังไม่ได้ตกทั่วจังหวัดนะครับตกโซนอำเภอผมนี่แหละแล้วก็ในเมืองอีกนิดหน่อยนะครับที่ตก แต่ว่าเย็นนี้ดิผมดูผมดูพยากรณ์อากาศแล้วอะ เขาบอกว่าตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ตกก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่ ก็น่าจะ ตามที่เขาคำนวณนั่นแหละถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ากระแส ลมไม่ได้แรงเกินไปหรือว่าเปลี่ยนทิศทางนะครับ ต้นมะม่วงที่สวนผมก็ออกดอกหลายต้นนะครับก็พอดีแหละ เป็นฤดูกาลของเขาแล้วก็ เท่าที่สังเกตนะครับกาแฟก็กำลังจะแทงช่อดอกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับมีดอกตุมๆกำลัง แทงช่อขึ้นมาก็รู้สึกว่าถ้าได้ความชื้นไปแบบนี้ได้น้ำฝนไปแบบนี้นะครับอีกสักหน่อยก็คงออกดอกอีกรอบหนึ่งนะครับกาแฟ แต่ว่ามันมันหยดมาไม่ไม่ตกไม่ค่อยถึงผมเท่าไหร่นะครับแค่ละอองฝนนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่า มันกระทบใบไม้ก่อนมันมีร่มไม้บัง บังนี่ให้อยู่ แต่ถ้ามันแรงกว่านี้แล้วก็นะครับ ไม่รอดเหมือนกัน ดูดิใบไม้ร่วงหล่นเต็มเลย ฝนแรกของปีนะครับ อยากให้มันตกแบบนี้ทั้งคืนเลยอาจจะแบบมีแรงบ้างมีเบาบ้างอย่างนี้เนาะ ตกแบบไม่มีลมนะครับแบบนี้ พ้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปนะครับเดือนนี้ก็จะมีฝนช่วงนี้ละมามาชะช่อดอกมะม่วงนะครับแล้วก็จะไปตกอีกทีช่วงมีนาคมนะครับมีนาคมก็จะเริ่มเป็นพายุฤดูร้อนนะครับช่วงนั้นอันตรายมาก ต้นไม้อาจจะมีกิ่งหักได้มียอดหักได้นะครับต้นไม้ต้นไหนที่โดนด้วงเจาะด้วงอะไรเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะหักได้ แล้วก็ลูกเห็บนะครับมีลูกเห็บแล้วก็ลมแรงเนี่ยหลังคาบงหลังคาบ้านนะครับ อันตรายมากแล้วก็ไม้ใหญ่หักโค่นนี่แหละทับสายฟงสายไฟทับบงทับบ้านเนาะก็ระวังกันด้วยนะครับ ก็ อีกสักเดือนหนึ่งช่วงมีนาคมนะครับ เออนี่ผมว่าฝนตกวันนี้ดีมากเลยนะคือเมื่อวานเนี่ยมันฝุ่นมากเลย คือ ผมอยากจะบอกว่าในเมืองใหญ่กับ ชนบทก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เพราะว่าอย่างอย่างชนบทอย่างบ้านผมนี่ก็จะมีปัญหาเรื่องการจุดไฟ เผาป่านะครับไฟป่าแล้วก็จุด ไฟเผาไร่อ้อยเนาะ ไร่อ้อย จุด เอ่อ เผานาเผาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีปัญหาเรื่องฝุ่นเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกัน ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ อาจจะน้อย น้อยหน่อยกว่า กว่าในเมืองใหญ่ในบางวัน แต่บางวันเนี่ยผมว่าหนักกว่านะ ถ้าบริเวณผมเนี่ยเขาจุดไฟเผาอ้อยกันเยอะนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยแทบมองไม่เห็นภูเขานะครับ แล้วก็แสบคอทั้งวัน เพราะฝุ่นนี่แหละ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละ พอวันนี้มี มีฝนลงมาอย่างนี้ก็น่าจะช่วยได้นะครับ อย่างน้อยๆเขาก็คงไม่จุดไฟเผาอ้อยนั่นแหละหนึ่งนะครับ วันนี้แล้วก็มันก็คงซะเอาชะเอาไอ้ เอ่อ พวกฝุ่นพวกอะไรอยู่ในชั้นบรรยากาศลงมาได้นะครับ ถือว่าโชคดีเลยแหละ อากาศก็จะได้ระบายหน่อย โอ้โห แบบท้องฟ้าแบบสลัวมาหลายวันนะครับ ฟ้าหลัวเนาะ มองไม่เห็นแทบไม่เห็นภูเขานะครับ แสบตาแสบจมูก อยู่ สองสามวัน อย่างเมื่อวานโหหนักเลย วันนี้โชคดีหน่อยนะครับทีนี้ ก็ธรรมดานะครับ ก็คงเป็นคล้ายๆกันแทบทุกพื้นที่นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ชนบทแล้วก็จะอากาศดีเสมอไปก็ไม่เชิงนะครับ ก็มีฤดูกาลที่เขาเผาไฟเผาป่าอ้อยนั่นแหละ ก็กระทบเหมือนกัน ยิ่งถ้าช่วงที่ไฟป่ามันไหม้ภูเขานะครับ โอ้โห เอ่อ ต่อถึงพวกผมจะไปทำแนวกันไฟนะครับ ทุกปีก็จะไปทำแนวกันไฟนะครับ ด้านนู้นเป็นภูเขา ก็ไปทำช่วยกันนะครับ เอ่อ บางคนไล่เขาติดสวนเขาติดภูเขานะครับ เป็นสวนยางพาราบ้าง ก็ต้องไปทำแนวกันไฟทำยาวไปเป็นโซนเป็นโซนนะครับ ก็เขาก็จะจุดมาจากฝั่งอื่นอยู่ดีนะครับ ก็จุดมาก็มีไปดับกันบ้าง ดับไหวไม่ไหวบ้าง กว่าจะนี้นะครับ ก็พยายามทำแนวกันไฟ ถ้าเป็นฤดูกาลที่ไฟป่ามาเนี่ย โอ้โห ฝุ่นนะครับ เต็มเลยแหละ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มืดมัวไปหมดนะครับ ควันขะคลุ้งไปหมด <coughs> แต่คนเราคิดไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีบางคนที่ชอบจุดไฟป่าอยู่ ทั้งที่เขารณรงค์นะครับ ว่ามันไม่ดี แต่บาง บางท่านก็คิดไม่เหมือนกันเนาะ ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไร <coughs> รออีกสักหน่อย อาจจะนอนเล่นอยู่นี่นะครับ ถ้ามันตกไม่แรงก็คงไม่มีปัญหา แต่ แต่ แต่ก็ระวังอยู่เพราะว่าดูดาวเทียมแล้ว แต่ถ้ากระแสลมไม่มีอย่างนี้นะครับ ก็โอเคอยู่ ลมมันไม่แรงเท่าไหร่ ถ้าเป็นลมมาแรงๆเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวนะครับ มันตกมาถึง แต่ยัง ยังห่างจากจุดที่ผมอยู่เนี่ยหลายสิบกิโลเมตรอยู่นะครับ น่าจะยี่สิบกว่ากิโลอยู่ ถ้าฝนหมดไปก่อน ก็อาจจะมาไม่ถึงผมเนาะ อาจจะเคลื่อนมาไม่ถึง กาแฟก็เริ่มสุกมากแล้วนะครับ เดี๋ยวรอวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก่อนค่อยจะเก็บกาแฟพวกนี้ ต้นนี้ก็เริ่มสุกแล้ว ต้นสูงนะครับต้นนี้ เห็นไหมเอ่ย อ๋อนี่มีมีนี่ด้วยนะ ชึบ ดอกดาหลานะครับกำลังบานเลย เตรียมที่จะบานประมาณ สาม สามดอกเนาะ มันขึ้นมา หกเจ็ด ดอกนะครับ ที่โผล่พ้นดินมา แต่สามดอกเนี่ยกำลังใกล้แล้ว บานมาหนึ่งดอกแล้ว เดี๋ยวรอบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปทำแกงส้ม แกงส้มดาหลาแล้วกัน เห็นเขาว่าทำแกงส้มได้นะครับ พืชพวกนี้ถ้าเราปลูกนะครับ ติดสวนไว้บ้าง ปลูกครั้งเดียวนะครับ น้ำไม่ต้องรดปุ๋ยไม่ต้องใส่นะครับ เก็บกินได้โอ้โห ยาวนานหลากหลายปีนะครับ ดาหลา ดอกของเขาแกงส้มได้นะครับ ทำน้ำปั่นก็ได้ ทำอะไรได้อีกไปยำก็ได้นะครับ ชุบแป้งทอดก็ได้ เห็นไหม หน่อ หน่อต้นดาหลาเหมือนกันนะครับ ทำแทนแกงข่าไก่ก็ได้ ใส่ผัดเผ็ด ใส่แกงป่าได้หมดนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พูดจากันสัพเพเหระเนาะ ดูป่าดูธรรมชาตินะครับ ในวันที่อากาศค่อนข้างเย็นสบายแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ถือว่าเป็นฝน ฝนแรกของปีเลยนะครับ แม้จะไม่ใช่ฝนในฤดูกาลนะครับ แต่ก็พอ พอประทังชีวิตต้นไม้ใบหญ้าไปได้เนาะ มองเห็นรังมดแดงนะครับ นู้นอยู่ด้านบน เดี๋ยวสักหน่อยก็จะถึงฤดูกาลแหย่ไข่มด มดแดงแล้ว อยู่กลางเฟรมเลยนะครับรังมดแดง ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วนะครับ คล้อยจะค่ำแล้วนะครับ ฝนยังปอกแปกปอกแปกปลอยๆลงมาอยู่นะครับ โอ้ คืนนี้ก็น่าจะทั้งคืนเนาะ ดูลักษณะแล้วนะครับ